สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะ มานำเสนอวิธีการสร้างไฟล์ PDF จากมือถือนะครับ โดยการ เราจะสร้างไฟล์ PDF โดยการถ่ายรูปภาพนะครับ แล้วก็แปลงไฟล์เป็น PDF นะครับ ที่สามารถต่อกันได้หลาย ๆ ไฟล์นะครับ หลาย ๆ หน้านะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ เราจะต้องถ่ายรูปภาพก่อนนะครับ เราเตรียมเอกสารไปเลยนะครับ ไปที่กล้องถ่ายรูปนะครับ หลังจากนั้นก็ไป ที่เอกสารนะครับ ครับถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งรูปไป ตกแต่งก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ และให้ไปที่รูปปากกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบ เนาะตกแต่งตัดขอบให้เรียบร้อยนะครับ ให้สวยงามนะครับ ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เมื่อได้แล้วก็กดบันทึก นะครับ ได้ละ1ไฟล์นะครับ จากนั้น เอาไฟล์ที่2นะครับ ถ่ายรูปครั้งที่2ถ่ายรูปละครั้งที่2ละ ก็ไป รีวิวรูปดูนะครับ ต่อจากนั้นไปที่ปากกาเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไปขอบ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ให้มันได้ขนาดกระดาษนะครับ ต่อจากนั้นก็กดบันทึก ทีนี้เราได้รูปภาพทั้งสองรูปภาพละ ลองมาดู นี่ครับ รูปภาพทั้งสองรูปภาพนะครับ อันนี้ขอบละเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ไม่ขอบ อันนี้ไม่ได้ตัด แล้วก็ เพื่อการ ไม่งงเนาะก็ลบทิ้งนะครับ อันนี้ไม่ได้ขอบนะครับ ลบทิ้ง เราจะได้2ไฟล์ตรงนี้แล้วนะครับ รูปภาพเนาะถ้าจะเอา10ไฟล์นะครับ10แผ่นนะครับ ก็ถ่าย10รูปนะครับ ตกแต่งทั้ง10อัน เตรียมไว้ตรงนี้ไว้เลยนะครับ เมื่อได้รูปภาพแล้วนะครับ ให้ไปที่ Google Chrome นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ ช่อง URL นะครับ tools.pdf24.org นะครับ /th นะครับ อันนี้คือใช้ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ตรงนี้ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ ไปหาคำว่ารูปภาพเป็น PDF ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก 2 รูปภาพนะครับ ที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้แล้วก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมา พร้อมแบบนี้นะครับ 2 ไฟล์ กรณีที่ถ้าเราจะ นำไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาก่อน เราก็แค่ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไว้ข้างหน้า เป็นการเรียงเอกสารเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ต่อจากนั้นให้กดคำว่าสร้าง PDF นะครับ ระบบก็จะทำการสร้างไฟล์รูปภาพของเราเป็น PDF เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็คลิกดาวน์โหลด นะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ไฟล์เห็นไหมครับ เป็นไฟล์ PDF เรียบร้อย ต่อกันเรียบร้อยนะครับ ต่อกันเรียบร้อย แล้วก็นำไป ใช้งานหรือว่าใช้ส่งไปที่ไหนก็ได้นะครับเนาะ มาดูนะครับ ใน คอมพิวเตอร์บ้างนะครับ ไปที่เว็บไซต์นะครับ Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับก็ ไปเลยพิมพ์ที่ช่อง URL นะครับ T O O มาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ กด Enter นะครับ Enter ก็จะเข้าเว็บตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปหาคำว่ารูปภาพเป็น PDF คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปเลือกไฟล์ จากนั้นให้ไปเลือกรูปภาพ อันนี้กรณีที่ผมมีรูปภาพตรงนี้นะครับ จะทำเป็น PDF นะครับ Open นะครับ นะครับ ทั้ง 4 ไฟล์แล้ว เห็นไหมครับนามสกุล JPEG เนาะ เป็นรูปภาพนะครับ สมมติว่าเราจะเอาตรงนี้ขึ้นหน้า แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะครับยิงเมาส์ค้างไว้ ไว้ข้างหน้าปล่อยไว้ข้างหน้านะครับ ถ้าได้ลำดับที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็กดคำว่าสร้าง PDF นะครับ ระบบก็จะทำการสร้างนะครับขึ้นมา ต่อจากนั้นคลิกดาวน์โหลด นะครับGoogle Chrome นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูผลงานนะครับ PDF เห็นไหมครับ 4 แผ่น ต่อกันเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ จะหาคลิปใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ มาให้ทุกท่านได้ รับทราบนะครับ แล้วก็ลองทดสอบทำตามกันดูนะครับ โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ